สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ศูนย์ใจฟ้าผัดไทยใจฟ้าสัญจรนะครับ ได้มาผัดไทย เลี้ยงบ้านผู้สูงอายุนะครับบ้านพักคนชราบ้านลุงสนิทนะครับตำบลคลุ้งกระถิน อำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีครับ เมื่อผัดเสร็จนี้เราก็จะให้เจ้าหน้าที่นะครับ นำนำรถเข็นพร้อมจานนะครับมาใส่ผัดไทยลำเลียงแล้วก็เป็นลำเลียงให้กับ คุณปู่คุณย่านะครับที่อยู่ในห้องแต่ละห้องนะครับวันนี้ ก็ได้กินผัดไทยแบบร้อนๆเลยนะฮะทำกันแบบสดๆร้อนๆเลยครับ ก็วันนี้ทำกันใน <laughs> รถจอดกันในบรรยากาศดูนะฮะบรรยากาศกลางสวนเลยครับ นอกจากจะมีผัดไทยแล้ว ก็ยังมีลอดช่องนะครับลอดช่องมาเลี้ยงผู้สูงอายุในวันนี้ด้วยนะครับ
นะกระติกกระติกเอามาที่ไว้สำหรับนี่แต่น้ำแข็งนี่เหรอ
ครับก็ ทุกอย่างพร้อมนะครับก็เจ้าหน้าที่นะครับเจ้าหน้าที่ประจำศูนย์ บ้านลุงสนิทนะครับ ตอนนี้ก็จะนำผัดไทยไปเสิร์ฟให้กับ คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายที่รออยู่ข้างในนะครับ ครับวันนี้ก็เสร็จภารกิจนะครับสำหรับผัดไทยใจฟ้านะครับมอบให้กับบ้านพักคนชราบ้านลุงสนิทนะฮะ ก็เอาไว้คราวหน้านะครับจะนำภาพ ในการมอบผัดไทยใจฟ้าให้เพื่อนๆได้รับชมกันอีกนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ